เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่ที่ Sweet Bonanza 1000 มีมาที่130,000ต่อจากเกมใหม่เลยมาซื้อแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปแบบซูเปอร์ ถือว่าล้างหัวเทป เลยครับผม จัดมาครับผม บอกเลยนะ ผม ตั้งแต่มันออกใหม่มานะเห่อมากเลยนะครับแล้วก็อวยนักอวยหนานะครับเกมนี้ แล้วมันก็ มาดีช่วงแรกๆยอมรับเลย อันนี้ผมยอมรับเลยครับว่ามาดีช่วงแรกๆจริง แต่พอผม ได้ 2-3 รอบแรกแล้วก็รอบที่5รอบที่6รอบที่7รอบที่8รอบที่9รอบที่10ไม่เห็นเลยครับคูณ 1,000 มาเล่นแบบว่า จนจะเข้าเนื้อแล้วนะครับตอนเนี้ย คือตั้งแต่ที่ได้แบบเกมนี้ไปนะ ผมก็มาเล่น แล้วก็มันไม่ได้คูณ 1,000 แล้วนะครับ รอบนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกครับ ไม่จำครับ สักครั้งก็ยังดีนะ ทั้งที่ก็พักไปแล้วนะครับ พักแล้วพักอีกนะครับไม่รู้จะพักอะไรนักหนาครับคูณ 1,000 แม่งก็ไม่มาสักทีนะ เอ๊ะกำไรอยู่เว้ย ซื้อธรรมดาก็กำไรได้เว้ย สรุปที่ผ่านมาคือหลอกแดกซูเปอร์ ผมว่างั้น รอบนี้แหละซูเปอร์ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ จัดไป 50,000 ครับไม่รู้ว่าโลภหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะโลภเลย เพราะว่าโดนคืนไปหมดแล้วนะครับที่ได้มาครั้งก่อนนะ รอบนี้ก็ขอหน่อยนะจริง บิ๊กอยู่นั่นแหละอยากเจอเซน คูณ100ก็ได้มาแบบว่าพร้อมกับคูณ50นะสัก คูณสัก200-300แล้วกันนะแล้วก็คูณ500มาด้วย ทำไมต่างชาติเขาเล่นแบบว่า คูณ100อ่ะมา 2-3 ลูกเลยนะครับ ผมเล่นนี่คือแบบว่า มาลูกเดียวบางทีก็แทบจะไม่มาเลยนะ น่าจะอยู่ที่ดวงด้วยแหละ เรียบร้อยครับผม 50,000 คืนมา 20,000 โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ย มาจัดไปครับผมรอบนี้ซื้อไป 20,000 ซุปเปอร์ครับ จัดมารอบเนี้ย ไม่ไหว ก็บอกไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวอยู่แล้ว เพิ่มมาอีก3ตัวก็ได้เท่าไหร่5รอบปะเมื่อกี้เฮ้ยเพิ่มมาอีก2รอบติดเป็น10รอบครับผม scatter มา3ตัวเพิ่มให้5รอบนะได้ไปแล้ว10รอบเพราะว่ามันมา2รอบเลยครับ ก็คือถ้าหลุด 90,000 ไปอ่ะ เข้าเนื้อเลยนะครับเกมเนี้ย เพราะว่าได้จากเกมอื่นมาก็มาหมดเกมนี้มันก็ นั่นแหละครับ ทางที่ดี อย่าหลุดนะครับ ทุน 90,000 ตอนนี้ยังกำไรอยู่เหลือที่ 13,000 แล้วนะครับ ถ้าหลุดก็คือจบอ่ะแค่นั้นแหละไม่รู้ว่าจะปั้นกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า อันนี้ผมซื้อแบบซูเปอร์ใช่ไหมเนี่ย รอบเนี้ย ไม่รู้ว่าซูเปอร์หรือว่าธรรมดา เฮ้ยน่าจะซูเปอร์ครับเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่คูณ20ขึ้นไปนะ เพราะว่าคูณ25มาบ่อยอยู่น่าจะใช่ครับซูเปอร์อันเนี้ย นี่ไง ถ้าซื้อแบบธรรมดาคูณ ก็น่าจะมี2มี3มี5มี4แต่เนี้ยคูณ20มาบ่อยก็นั่นแหละซูเปอร์ แต่ก็ไม่คุ้มหรอกครับ ดูดิ อย่างที่เห็นเลย ภาพมันคาตา คาตาไหมล่ะครับ เอาเพิ่มอีก5รอบ สวยดิแบบเนี้ย คูณ50ลงมา แล้วก็50บวก20เป็น70แล้วก็อีก5รอบ เฮ้ยแต่ถ้าคูณ 1,000 เข้านะ 70,000 เลยนะครับเนี่ย เออว่ะ ไม่เห็นเลยคูณ 1,000 เอ๊บวกอีก5รอบครับ รู้สึกว่าของฟรีจะบวกให้เยอะเลยนะครับ มาวันนี้ จัดไปเพื่อนอีก2รอบมันต้องมาแล้วนะ 1,000 อ่ะ มาไหมครับ ไม่มาจบ25รอบแบบเน้นๆเลยนะครับมาจัดต่อเนื่องครับผม เกินไปครับมันเกินไป ไม่ยอมมาให้สักที แล้วก็ไหลไป เมื่อไหร่จะ ขึ้น2สักทีครับเนี่ย ให้มันจบที่เกมนี้ไม่ได้เหรอครับไม่อยากไปต่อเกมอื่นแล้วนะ รู้สึกว่าวันนี้จะปั้นค่อนข้างที่จะยากเลยนะ แต่ละเกมก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ยากอยู่วันนี้ ถ้ามันไม่นรกก็น่าจะได้อยู่ครับ ไปเหลือที่ 40,000 นะ ลุยกันต่อ ไปครับผม รอบนี้จัดไปเลย 40,000 นะครับ อย่างน้อยๆก็กำไรเหลืออยู่ 10,000 นะตอนเนี้ย <sighs> ยับเลย คูณ100มา150ก็ยังดีนะ ขอให้แบบว่าคืนทุนแล้วกันนะครับรอบนี้ ซื้อไป 40,000 คูณ50มาละกัน เป็น95นะครับจะ100ก็ไม่100นะครับแสดงว่าเกมนี้ไม่เต็ม100ว่ะ เฮ้ยคูณ 1,000 เฮ้ย มาแล้วโอเค โอเคครับผม ทิปแล้วไง 300K ไปดิ ไอ้สัส มาสักทีครับผม กว่าจะมาได้นะ ตามมาหลายรอบแล้วอ่ะมาสักทีรอบนี้อ่ะคูณ100ปิดท้ายแล้วก็คูณ50อีกเป็น180ไปดิ เฮ้ยไม่ใช่150บวก50 150บวก25เป็น175จบสวยว่ะ มาอีกหรือเปล่าครับ 1,000 เผื่อมันแบบว่าซ้ำซ้อนซ้อนซ้ำ เกือบ4ครับผมน่าจะถึงอยู่4อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึงดีครับรวมกับของเก่าอ่ะ480รู้เรื่องครับผมคูณ 1,000 มาแบบว่าครบจบเลยทีเดียวเน้นๆอ่ะกูพอพร้อมเพ่นครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ